สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับรายการ God Tier ที่จะนำอุปกรณ์เจ๋งๆมาป้ายยาให้ทุกคนได้รับชมกัน วันนี้เป็นหูฟังอีกแล้วครับ แต่เป็นยี่ห้อที่บอกได้เลยว่าตำนานเพราะอยู่มานานจริงๆเกือบ100 ปีแล้วกับ Beyerdynamic แบรนด์เครื่องเสียงเยอรมันที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ก่อนยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วยซ้ำทำอุปกรณ์เครื่องเสียงขายมามากมายรวมถึงหูฟังก็ด้วย แต่ที่ผ่านๆมาจะเน้นไปทางด้านหูฟังทำงานซะมากกว่าที่ใช้ในห้องอัดเสียงหรือว่าวงการดนตรี ในครั้งนี้ทาง Beyerdynamic ได้เล็งเห็นและมาเจาะตลาดทางด้าน Gamer กันบ้างครับ กับ Beyerdynamic MMX 150 ก่อนจะเริ่มรีวิวขอบอกไว้ก่อนเลยว่าพวกเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเสียงอะไรทั้งนั้นครับ การรีวิวครั้งนี้เป็นการรีวิวจาก feel ความรู้สึกส่วนตัวในฐานะผู้ใช้งานคนหนึ่งเท่านั้น Beyerdynamic MMX 150 เปิดมาด้วยราคา 6,990 บาท หรือตีเป็น 7,000 ก็ได้ครับ ด้วยราคาที่ถือว่าค่อนข้างสูงแถมเป็นแบบสายเท่านั้นอีกด้วย แต่เสียงหรือระบบที่ได้ออกมานั้นจะคุ้มค่าหรือไม่ ลองฟังความเห็นจากพวกเราดูครับ เริ่มต้นกันที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนละกัน ดีไซน์ของเจ้า MMX 150 ออกมาเรียบง่ายไม่วุ่นวายไม่มีแสงสีให้แสบตา วัสดุเป็นพลาสติกสากทำให้คราบสกปรกติดยากและทำความสะอาดง่ายอีกด้วย ส่วนโครงภายในเป็นเหล็กแข็งแรงทนทานอย่างดี ครอบทับด้วยโฟมอย่างดีและหุ้มด้วยหนังเทียม ทางด้านที่ครอบหูก็ใช้ลักษณะเดียวกันครับ จากการลองใส่ไม่รู้สึกว่ามันบีบหรือว่าอัดแน่นจนเกินไป สามารถปรับระดับของตัวหูฟังได้ แต่สำหรับคนที่มีศีรษะใหญ่หรือว่าใบหูใหญ่อาจจะมีปัญหากับเจ้าตัว MMX 150 ได้ครับ เพราะตัวหูฟังไม่ได้ทำออกมาใหญ่มากขนาดนั้น ฉะนั้นแล้วใครที่สนใจผมแนะนำให้ไปลองใส่ดูก่อนจะดีกว่า จากใส่สบายๆอาจจะเป็นรำคาญก็เป็นได้ครับ พอร์ตการเชื่อมต่อได้แบบ 2 แบบคือ USB Type C และ aux 3.5 มิลลิเมตร ซึ่งตัวไมโครโฟนที่ให้มาถ้าจะใช้ให้ต่อที่ช่อง aux 3.5 ครับ ปุ่มเลื่อนนั้นสามารถปรับระดับเสียงหรือโหมดได้ การกดปุ่มนี้ลงไปจะเป็นการเปิดหรือปิดไมโครโฟน ส่วนการกดค้างจะเป็นการใช้งานระบบ Augment Mode มันก็คือโหมดสำหรับการฟังเสียงรอบข้างในชีวิตจริงนั่นเอง เอาไว้ใช้ในกรณีที่ใส่หูฟังอยู่แล้วมีคนเรียกทำให้ได้ยินชัดเจนประมาณนี้ครับ และการเลื่อนก็เป็นระดับเสียงตามปกติ ทางด้านเสียงของหูฟังตัวนี้ผมแนะนำให้เชื่อมต่อแบบ USB เอาจะดีกว่าครับ เพราะสามารถใช้งานได้กับฟังก์ชันต่างๆ ได้เลย ถ้าต่อแบบสาย aux 3.5 เสียงอาจจะไม่ต่างกันมากก็จริง ถ้าไม่ได้ไปต่อกับพวก sound card เทพๆนะครับ แต่การใช้งานพวกการปรับระดับเสียง การต่อไมโครโฟนหรือ Augment Mode จะใช้ไม่ได้ทันที หากไปเชื่อมต่อแบบ aux 3.5 ทางด้านเสียงของ MMX 150 มันมีความเป็นกลางแบบกลางจริงๆเลยครับ เหมือนพวกหูฟังที่ทำงานตามสตูดิโอเลย ก็แหงแล้วครับ เพราะว่าทางแบรนด์ Beyerdynamic เด่นทางด้านนี้มาก่อนอยู่แล้ว แต่ในเมื่อมันเป็นหูฟังเกมก็ต้องเอาไปเล่นเกมจริงไหมครับ เราได้ลองเอาไปใช้เล่นเกมมาแล้วครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว แยกเสียงรอบทิศทางได้ชัดเจนขนาดที่ไม่มีการใช้ซอฟต์แวร์เพิ่มเติมอะไรเลย เสียบแล้วใช้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับ แต่ก็อาจจะไม่ถูกใจสาวกเบสหนักมากนัก เพราะเบสตัวนี้ไม่ได้หนักมากมาแบบปานกลางกลมกลืนกับทุกย่านเสียง แล้วอันนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะครับ ถ้าต่อใช้งานกับ PC บนระบบ Windows 10 หรือ 11 สามารถไปใช้งานร่วมกันกับ Dolby Access หรือ DTS Sound Unbound ที่ตัวทั้งคู่นั้นเป็นซอฟต์แวร์จำลองเสียงรอบทิศทางที่ซื้อมาได้บน Microsoft Store ส่วนตัวแล้วผมลองมาทั้ง 2 โปรแกรมแนะนำให้ใช้ไปทางด้าน DTS แจ่มกว่าครับ แต่ถ้าลองแล้วถูกใจ Dolby ก็ไม่ว่ากัน หูใครหูมันเนาะ แต่ว่าใน DTS เนี่ยมันมี preset ให้ตั้งของหูฟังยี่ห้อ Beyerdynamic อยู่แล้วด้วย อาจจะยังไม่มีตัวของ MMX 150 แต่ก็สามารถใช้งานกับตัวอื่นไปก่อนได้ ส่วนตัวใช้ของ DT 770 Pro ก็แจ่มอยู่ครับ ทางด้านไมโครโฟนมาในรูปแบบของคอนเดนเซอร์แบบ Cardioid Meta Voice ตัวมันถอดออกได้และสามารถปรับองศาของก้าน เพื่อให้ไมโครโฟนใกล้ปากมากที่สุด แถมเขาบอกว่าการรับเสียงของ cardioid รับเสียงจากตำแหน่งด้านหน้าก็ทำได้ดี ตัดเสียงรบกวนได้มีประสิทธิภาพมากเลยทีเดียว ทีนี้มาลองฟังเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้กันดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไร
และเสียงต่อไปนี้คือเสียงจากไมโครโฟนจากการได้ยินของโปรแกรม Discord ในห้องสนทนาทั่วไป โดยไม่มีการตั้งค่าหรือปรับแต่งเสียงไมโครโฟนแต่อย่างใด ทั้งจากตัวไมโครโฟน หรือมาจากตัวโปรแกรม Discord ครับ
สรุปแล้วสำหรับ Beyerdynamic MMX 150 พวกเรามองว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นหูฟังสไตล์แบบลูกผสมอารมณ์แบบใช้งาน ดูหนังหูฟังเล่นเกมได้ในตัวเดียว และดีไซน์ที่ไม่ฉูดฉาด RGB ไม่ทะลุเบ้าตาจนเกินไป ตัวนี้จะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันคนตัดของเราก็ใช้งานตัวนี้ไปในการตัดต่อไปแล้วครับ ป้ายยาไปเลย แต่ด้วยราคาที่ขนาดนี้พวกเรามองว่ามันน่าจะใส่การเชื่อมต่อแบบไร้สายเข้ามาสักหน่อย ถือว่าน่าเสียดายอยู่ระดับหนึ่ง ที่จริงมันมีตัวรุ่นน้องอย่าง MMX 100 ด้วยนะครับ ที่มีการเชื่อมต่อแบบ 3.5 เท่านั้น ที่ราคาย่อมเยาวกว่าแต่จะตัดระบบ Augment Mode ออกไปสำหรับตัวของ MMX 150 ที่อยู่ในมือเราสามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามร้านค้าออนไลน์ หรือตัวแทนจำหน่ายได้ในราคา 6,990 บาทครับ บอกเลยว่าเสียงไม่ทำให้ผิดหวังจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของพวกเรา และแน่นอนครับ
รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ